สวัสดีครับ คลิปนี้คุยกันชิวๆสบายๆนะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถที่จัดโปรตอนนี้ ซี เอ็กซ์ สามสิบ Platinum Quartz อยู่ในบ้าน สอง คันนะครับ มาดูส่วนลดกันนะ บอกเลยว่าช่ำๆ ซี เอ็กซ์ สามสิบ สีชานม Platinum Quartz นะครับ รุ่น SP เดี๋ยวผมให้ดูราคาพื้นฐานก่อนนะฮะ ราคาพื้นฐานสี Platinum Quartz ไม่มีราคาค่าสีเพิ่มนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรถตอนนี้มาครับ เหลือ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท มี สอง คันนะครับ ลูกค้าเก่าได้เพิ่มอีก สามหมื่น เหลือ หนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ เป็นสีที่ทรงพลังมาก Platinum Quartz ระบบ Active Safety ครบนะครับ ไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี Headlamp Cruise Control เป็น Adaptive นะ ล้อขอบ สิบแปด นะครับ ด้านหลังมี Cross Traffic Alert เตือนรถในมุมอับ แนวทะแยง มีเซ็นเซอร์ รอบคันด้านหน้า สี่ ด้านหลัง สี่ กล้อง สามร้อยสิบ องศาครบนะครับ ด่วนเลยนะฮะ อยู่ด้านท้ายหน่อย ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า เซ็ตระดับฝาท้ายได้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงโบสนะฮะ นี่ ใครที่เบื่อสีขาวมุกนะ มาได้เลย เหลือสองคันเท่านั้นนะครับ สองคันสุดท้ายนะ ภายใน เนียนกริป ฟิล์มยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ฟิล์มเสายังไม่ได้แกะเลยนะ พร้อมส่งมอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของแถมจัดเต็มแน่นอน โอเค คลิปนี้คุยกันชิวๆสบายๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดือดอีก เดี๋ยวผมทำคลิป ให้ความรู้กดติดตามช่องไว้ได้เลยนะฮะ หล่อมาก